สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับมื้อนี้กะช่วงเช้าๆครับผม แดดจังบ้านขึ้นครับ มื้อนี้มาแก้แค้นครับผม วานนี้บ่ได้ครับมื้อนี้ก็เลยออกมาลองเบิ่งอีกรอบสองครับก่อนบ่าวต้นสิกลับ กรุงเทพเนาะครับ ค่าสภาพไม้ครับ ปลาปลาโอ่งปลาอ้อยครับนี่ครับ บริเวณนี้โอ้ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม มาแต่เช้าๆเลยครับมื้อนี้บ่ ถ้านกพันมีเสียงขันจะโตอยู่ครับ มื้อนี้ลองเบิ่งครับแต่เช้าสิเป็นจั่งใด สิมีหมานบ่ครับเจ้าศรีสยามบ่าวต้นครับผม นกมาจากน้ำพอหน่อยเนาะครับ ออกมาลองเบิ่งอีกรอบนึงเอามาเช็คให้มันชัวร์ครับผม เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นเอาอยากเอาอยากเอานกไปใส่จะข้าวกันเด้อครับ ถ้ามันบ่ทันมี นกเขามาเห็นครับ ไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ผมใส่ไว้แล้วครับนี่ ใส่เจ้าศรีสยามไว้ท่านนี่ครับ ใส่ไว้ต้นบกครับผม นกกำลังขันครับพี่น้องอยู่ในป่านี่ครับ นี่นี่นี่กำลังขันครับ ปูนหมายที่บ่าวต้นใส่ไว้หมู่บ้านพุ่นอยู่พุ่นครับ ป่าพูนครับกกสูงๆพุ่นครับ แล้วเอารุ่นพี่น้องครับครับเดี๋ยวต้นออกออกไปก่อน เดี๋ยวต้นไปหาหมองเรียนครับผม สิเป็นจังไดสิเป็นจังไดมื้อนี้สิมีหมานบ่เจ้า ศรีสยามครับผม ครับบ่าวต้นขออนุญาต ย่างครับพี่น้อง มันเป็นห้อยเขาเจ้าขี้ไถไว้ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เก้า วันที่เก้า วันที่เก้าเดือนมกรา หกเจ็ดครับเอ้ยบ่แม่นหกแปดครับผม สวัสดีปีใหม่นำเด้อครับพี่น้องบ่ได้ออกมาสวัสดีพี่น้องเลย เอาครับไปดูนำกันครับพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับ รอนกต่อกันกันครับผม พี่น้องครับ มีนกป่าเข้ามาแล้วครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าอยู่ต้นใดเด้อครับ โอ้เสียงรถแหม นกป่าเสียงกลางครับพร้อมครับผมพี่น้อง นี่ครับนกป่าขัดครับ ทั้งนกป่าหนุนซั่นดอกพี่น้อง แต่ว่าต้นขออนุญาตนั่งลงต่ำๆก่อนครับพี่น้อง เฮ้ยนกมันตื่นครับผม ยังมืดๆอยู่เด้อครับ วันนี้เวลาก็หกโมงสี่สิบสามครับผม นี่ครับนกป่าหนุนครับ ผมยังบ่ทันเห็นนกป่าเด้อครับตอนนี้ยังบังๆอยู่ ยังเห็นไม้สาวบ่ครับดำๆนี่ครับ ใส่ไว้ต้นต่ำๆครับต้นบกครับผม นกป่าเสียงกลางครับเสียงเสียงกลางลงครับ คันจะว่าเสียงกลางเลยก็บ่แม่นครับเพราะว่ามัน หองอยู่แล้วครับ นี่ครับผมซูมเขาซูมเข้าหลายบ่ชัดครับพี่น้องมันมัว สิกล้าลงห่วมบ่เด้อครับ หาลุ้นไปนำกันครับผม ครับพี่น้องนกป่า อยู่ต้นทางข้างครับ เมื่อกี้บินเข้าห่วมไปแล้วครับ แต่โดดออกมาครับผม ครับนกป่าอยู่ต้นนี้ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่อยู่ต้นนี้ นกหลายครับพี่น้องขันแตกแซวๆอยู่ครับอ้อมข้างอ้อมแอวเลยครับ ครับ อันนะครับพี่น้องเห็นบ่จับอยู่เทิงปลายบักขามนะครับ เห็นครับนั่งโกโจอยู่ครับ นี่ครับนี่นี่ นี่ครับนี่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  เห็นบ่ครับจับ นั่งโกโดนะครับ นกขันแตกแซวๆครับพี่น้องหลายแฮง ตะพัดบ่าวต้น ตะพัดบ่าวต้นไปกรุงเทพบ่มีผู้ใด มาต่อครับ มี มีแต่ทีมงานบ่าวต้น ผู้หนึ่งครับ ที่เซียนลิฟครับผม เซียนสลิปครับ มาต่ออยู่ครับแต่ว่าก็โดนๆได้ออกเทื่อครับ แทบสิบ่ค่อยได้มาล่ะไปครับ ทีมงานผม ครับ นกหลายขันหลายแต่แซวๆครับจนๆอยู่เพราะอ้อมข้างอ้อมแอมเลยครับตอนนี้ ขันโยนนะครับ มันบ่เข้าขันโยน นกหลายครับพี่น้องนกหลาย ตอนนี้นกกำลังลงกินแหน่ครับ เริ่มสิลง หากินแล้ว เอาครับพุ่นไปนำกันครับผม ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวต้นไปย้ายต้นก่อนครับ บ่ยอมเข้าห่วมเลยครับจะไปจั่งใดเมื่อกี้บินเข้าไปอยู่แล้วก็ออกมาแล้วก็บ่เข้าไปอีกเลย นกตัวก็ขันดึงเอาว่าซั่นก็บ่ลงครับ นกป่าสายเหนียวครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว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 ครับ ขึ้นบ่ขึ้นบ่ ขึ้นต้นนั้นครับ ครับพี่น้องขึ้นต้นนี้ครับ นก ตัวก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับแต่ว่าบ่เข้าห่วมโอ้จักแนวใด เอาครับลุ้นๆครับผมเดี๋ยวบ่าวต้นสิไปย้ายอยู่พี่น้องครับ เข้าไปแล้วครับพี่น้องเข้าไปแล้ว อยู่เทิงหัวเลยครับบัดนี้ ครับพี่น้อง ไปจับอยู่งานนั่นอีหลี สิกล้าลงเหยียบค้อนพะเนียดให้ผมบ่เด้อ ตอนนี้นกต่อกำลังดึงเขาครับ บ่คู่เลยครับเหียกซื่อๆลุ้นครับลุ้นครับลุ้น ครับพี่น้อง นกป่าอยู่ข้างข้างครับพี่น้องซ้ายมือครับ ไปอยู่ปลายนะครับ ซี้ออกไปข้างล่างอยู่ด้านล่างครับ นกป่าบินมาสองตัวครับ อย่าว่าลงดินเด้อ ครับพี่น้องเห็นบ่ตีนนกแต๊กแต๊กอยู่นะครับ นั่นนะครับอยู่กลางจอนี่ครับนี่นี่ เห็นบ่ครับ สิกล้าขึ้นไปหาเจ้า ศรีสยามบ่ครับ บินลงมาจากต้นสูงครับนกป่าอีกตัวหนึ่ง บัดนกต่อบ่ตีบัดตีนกป่า ครับนกป่าตีกัน คือบ่โดดมาทางพี่นั่นลงแล้วครับพี่น้องว่าแล้วว่าสิลงดิน เห็นขึ้นมา จั่งใด <laughs> พี่น้องขึ้นไปหาแล้วครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นก นกต่อคู่ครับ นกป่าก็สิจักหน่อย คือเหยียบค้อนพี่น้อง คือคือบรัน เอ้า พะเนียดบ่ลั่น พะเนียดบ่ลั่นครับพี่น้อง เออพะเนียดบ่ลั่นครับ เหยียบค้อนแล้ว เหยียบค้อนแล้วพี่น้องเหยียบค้อนแล้วแต่บ่ลั่นครับ อือคือบลั่นนะพี่น้อง ครับพี่น้อง โดดตีตุ้มเลยบัดนี้ เออขึ้นจอมแล้วบัดนี้ พะเนียดบ่ลั่นโอ้ยเนาะ ขาดสิได้นกพี่น้องเอ้ย โดดลงใหม่ดู อ้าวเข้าหลังพี่น้องเข้าข้างหลัง ขี้นายขี้ลายพะเนียดดิ โอ้โห ขาดสิได้นกพี่น้องเอ้ย อันเนี้ยแต่ว่าเป็นใจซะล่ะ ครับนกป่า บินห้วนอยู่ครับบินห้วนอยู่ มืดครับพี่น้อง ย้อนแสงครับ ครับพี่น้องห้วนอยู่ครับห้วนอยู่นกป่าห้วนอยู่ นกต่อเรียกเขาอีกแล้วครับ อืมเงียบเลยบัดนี้ ขี้ร้ายแห้งเขาเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตพักคลิปไปก่อนครับผม ครับพี่น้อง ผมใหญ่ต้นครับพี่น้อง นี่ครับใส่ต้นไปข้างขางนี่ครับนี่เห็นบ่นี่ ตรงมองนกปลาอยู่นี่ครับใส่ไว้ต้นนี่แหละครับ เห็นไหมเห็นไหมสาวบ่ครับดำๆนี่ครับใส่ไว้ด้านล่างครับ นกปลาเพิ่งกลับขึ้นมาครับ นกปลาสิกาลงตีวะครับพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็ สองโมงครับผม สองโมง สองโมงครึ่งครับ นกปลาสิกาลงตีวะครับ ครับสองโตแล้วครับ อยู่ไกลกันเติบอยู่ วังหาเมตรนี่ละ ลงแล้วพี่น้องลงแล้ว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  เฮ้ย เหยียบเส้นน่ะ เหยียบค้อนบ่ ครับพี่น้อง ลงเหยียบเส้นน่ะ พวกว่ามันผะเนียดได้ไงน่ะ หรือบ่แม่นผะเนียดบ่ ลงไปหานกเลย นี่ครับนกป่า อยู่กลางๆจอเลยครับนี่ ติงนกเล็กนกเล็กนกเล็กอยู่ครับ ครับเต้นขึ้นไปแล้วเต้นขึ้นไปแล้ว ตอนนี้อุปสรรคก็เริ่มล่มครับพี่น้อง แห่งสวยมาแห่งล่มครับ ปลาย่างหน้าย่างหลังอยู่บัดนี้ เอาลุ้นครับพี่น้องลุ้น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 ไปนำกันครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เก้าโมงเช้าครับผม เก้าโมงครึ่งครับ พู้นครับผมใหญ่ครับผมบ่นกบ่เข้าไป นก นกหาวอยู่ครับแต่ว่าหั้งบ่ โดดลงเหยียบค้อนพะเนียดครับก็เลยย้ายครับ ครับผมใส่ไว้ต้นมะขามพู้นครับผม ครับเห็นไม้สาวบ่ครับ มีนกตัวหนึ่งขันอยู่นี่ครับ เป็นนกเสียงกลางไปหาใหญ่ครับ นี่ครับขันอยู่นี่เสียงม่วนม่วนครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปหาบ่เด้อครับ เป็นนกกุกหนึ่งครับเสียงใหญ่ มาหมายเก่าผมนี่แหละครับหมายหมายเดิมๆครับ สิมีนกกาเข้าไปเถียงบ่เด้อครับคันบ่ได้หมายนี้ก็ บ่าวต้นก็สิหนีเมือแล้วล่ะครับ มาครับลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้อง จนฮอด สี่โมงครับคันบ่คือก็อาจสิหนี กลับเมือบ้านครับ พี่น้องครับ บินเข้าไปแล้วครับผมโตที่ผมว่าครับ โตขันเสียงใหญ่ๆนะครับกลางไปหาใหญ่ครับ บินเข้าไปร่วมเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับหม้องช่องว่างๆกลางๆจอนี่ครับ ครับนกป่า เสียงกลางหาใหญ่โอ้ม่วนครับพี่น้องนกป่าตัวนี้ สิกา นะครับพี่น้อง นี่ภาพมันอยู่ไกลครับ หว่างร้อยเมตรพู้นล่ะพี่น้องไกลอยู่ สองพี่น้องครับออกไปสองตัวเลย ตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังครับ ตอนนี้ลมครับพี่น้องอุปสรรคคือลม ลมแรงคัก บ่าวต้น บ่าวต้นเฮ็ดพะเนียดใหม่ครับเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้มันบ่ลั่นครับตัวที่ว่าบินเข้าไปแรกๆนะครับมันบ่ลั่น เกือบค้อนพะเนียดแล้วล่ะครับ ครับพี่น้องนกป่าเห็นบ่เห็นบ่ ครับอยู่ด้านล่างนะครับ ภาพบ่ชัดปานใดเด้อมันมัว นะครับนกนะครับพี่น้องเห็นบ่ ขยับขึ้นไปเรื่อยแล้ว นะครับ พะเนียดอยู่กลางๆจอแล้วครับ สิทำแต้มได้บ่มื้อนี้ สิปลดล็อกได้บ่ เจ้าศรีสยามเนาะ เดี๋ยวต้นสิรายงานอีกทีนึงนะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ฮ่าตัวนี้ตัวไม้ครับพี่น้อง เสร็จครับผมหมานแล้วเด้อพ่อน้อยเอ้ย ว่ามันสิบ่หมานนำหมู่ <laughs> โอ้ยเนาะ เห็นแต่โดดเหยียบตับโดดพี่น้อง ตัวไม้ครับตัวไม้ เสียงใส กุกหนึ่งครับผม เอาว่าต้นพักเขาไปเอาครับ โอ้ว่าไม่สิบ่เหยียบ ผมลงข้าวเดียวหนึ่ง น้องหอดสายไฟนี่ เหยียบแล้วพี่น้องเหยียบแล้วโอ้ย ตุดบ่ล่ะ เนี่ยบ่ล่ะให้มันตัวกัน ตัวบ่ตัวบ่ เดี๋ยวมาชัดปานใดเด้พี่น้อง ที่แน่ๆ ที่แน่ๆว่ามันเหยียบแล้วครับพี่น้องที่แน่ๆคันบ่ตัวนะครับ เดี๋ยวว่าต้นสิค่อยๆย่องเข้าไปครับ เอ้าถุงเขียวเหียพี่น้องแป๊บนึงครับ ปิด เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ เข้าไปเลยบ่ ครับ นี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ อันไหนดี ไปเลยไป บ่ถือก็เอาลงครับ คันมันเหยียบนะครับ เบิ่งก่อนพี่น้องบ่มั่นใจครับ แล้วเห็นคือจั่งมันเหยียบนี่โดดเหยียบนี่แหละครับ เป็นจั่งใด ตัวบ่ มันบินเข้ามาสองตัวครับ เหยียบบ่พี่น้องเหยียบบ่ คืออยู่เดะพี่น้อง คืออยู่ดิ ย่าเรียบร้อยพี่น้องครับ เรียบร้อย มาแล้วบ่าวต้นมาแล้ว เอ้า นกคูเพิ่นมั้งนี่ ลักเก็บแล้วครับพี่น้องเอา มาแล้วมาแล้ว สิเป็นตัวไม้ก็ได้ครับผม มีสองตัว นี่คือตีลงอย่างสั่นล่ะ อ่าพี่น้อง เมเปเลส นี่นะครับ แต้มที่หาครับผม เดี๋ยวบ่าวต้นจะปลดลงมาให้เบิ้งครับ รอแป๊บนึงนะพี่น้องครับรอแป๊บพี่น้องบ่าวต้นเอาลงมาให้เบิ้งแล้วครับ นี่ครับ เจ้าศรีสยามครับเป็นนก มาจากทางสังคมนะครับสืบถามประวัติเบิ้งแล้วครับเป็นนกของอาจารย์น้อมครับผม นี่นะครับเจ้าศรีสยามครับเป็นนกงามอยู่ครับ เป็นนกเสียงกลางลงครับ บ่มีคารมดอกเพิ่นนี่เชื่อว่าคันสิว่านกโลงกับบ่ว่าบ่เชิงครับ ครับเฉลยเพิ่นครับ นกมีเสียนซอครับพี่น้อง ตัวไม้ครับ ตัวไม้เลยแหละครับเบื้องขน เบื้องขน ปีกครับสนับปีกเพิ่น เหยียบปลายๆครับค่อน ปกติหมู่บ้านนี่ก็สิได้อยู่เด้อครับพี่น้องว่านนี่ว่านนกเขาเหยียบสองรอบครับหมู่บ้านนี้ มื้อนี้ก็เขาเหยียบอีกรอบนึง บ่ได้ครับเขาเลยย้ายค้อน เขาเลยมาเฮ็ดแต่งพะเนียดใหม่ครับ แล้วบ่าวต้นปลดมาให้เบิ่งครับพี่น้องแป๊บนึงพี่น้อง ปลดมาแล้วครับ เมื่อกี้บ่าวต้นจับตะเกียบดากเบิ่งคือห่างครับแต่พี่น้อง แต่ว่าแต่ว่าขันเสียงม่วนแท้ล่ะ นี่ครับ เจ้าสดิกน้อยครับผมศรีสยามครับ มันคือใหญ่คนสันบัดนี่ มันแม่นบ่ล่ะ เอาเร็ว บ่สู้ครับพี่น้องเช้าแล้วครับมื้อนี้ก็เมื่อยแล้ว นี่ครับมาแล้วครับ แต้มแรกของปีบ้าของปีใหม่ครับของพศสองพัน ห้าร้อย หกสิบแปดครับผม ครับแต้มแรกครับ ปลดล็อกครับผม เจ้าศรีสยามครับ ครับพี่น้อง ครับแต้มแรก ของผมครับ ของปีนี้ครับผม สองพันห้าร้อยสิบห้า ยี่สิบห้าครับ แต้มนี่แหละครับมืดครับพี่น้องมืด มืดครับพี่น้อง นะครับมานะครับผมมือนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงของเขาจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับ พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวต้นด้วยครับพุ่นละครับ บ่าวต้นก็สิลงระยองคืนนี้ครับผมพุ่นละครับไปพ้อกันอยู่ระยองพุ่นครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้นก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ